สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ จะเป็นของวันที่ สิบสาม ลาวพัฒนา ประวัติของล็อกโฟกัสค่ะพี่น้อง เป็นของวันที่ สิบ สิบ นี่หลุดไปเนาะ อ่า วันที่ สิบ อ่ะ วันที่ สิบ หลุดไป สามหนึ่งแปด บน เจ็ดสาม ล่าง หลุดไปค่ะ บ่เข้ากะขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนเลขล็อกโฟกัสเนาะค่ะ วันที่เพิ่นก็เข้าไปอยู่ เบิ่งสามงวดค่ะ บ่หลุดค่ะ มาหลุดวันที่ สิบ อ่า มาไปต่อเนาะค่ะ เจ๊ตาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ เลขล็อกโฟกัส มาไปใหม่ไปต่อวันที่ สิบสาม แนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ ยามตามบ่เข้า ยามมันเข้าบ่ตามเจ๊ตาเอ้ยว่าติ เอฟ ซี ธรรมดาล่ะค่ะพี่น้อง ไปต่อไปใหม่เนาะ ไปใหม่ ไปใหม่ คันยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันหมานเนาะค่ะ เลขล็อกโฟกัสลาวพัฒนาค่ะ วันที่ สิบสาม วิ่งรูด สี่กับหนึ่งค่ะ สองตัวสี่หาง สี่ห้า สี่หก หนึ่งสอง หนึ่งสาม เบิ้ล สี่สี่ หนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหาง หนึ่งสี่หก สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสาม วิ่งรูดนี่เพิ่นเด่นสี่ค่ะ เด่นสี่รองหนึ่ง เน้นที่สี่หกกับหนึ่งสอง สามตัวค่ะ หนึ่งหาง หนึ่งสี่หก อ่า แคปหน้าจอค่ะ คันไผจะไปต่อกับเลขล็อกโฟกัสตามใหม่เนาะค่ะ ตามใหม่วันที่ใหม่กะไปพิจารณาใหม่ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง พิจารณาเอาค่ะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ มาไปต่อค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อ ไปต่อเป็นของ อ.สมใจค่ะ อ.สมใจ เข้าไปแปดเนาะค่ะ สามหนึ่งแปด บน เจ็ดสาม ล่าง เข้าไปวิ่งรูดสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว หลุดไปวันที่ หลุดค่ะ สามงวด อ.สมใจ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทนเพิ่นเนาะค่ะ แทน อ.สมใจ มาไปใหม่ไปต่อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันคือเก่าค่ะ เจ๊ตาให้กำลังใจคือเก่า อ่า หลุดไปเฮาก็ไปใหม่เนาะ อ.สมใจค่ะ อ.สมใจ วิ่งรูด วันที่สิบสาม ไปต่อ มาไปลุ้นกันใหม่เนาะ วิ่งรูดค่ะ เพิ่นให้มาหกกับสอง สองตัวสี่หาง หกสี่ หกสาม สองหนึ่ง สองศูนย์ เบิ้ล หกหก สองสอง สามตัวสามหาง หกสองหนึ่ง สองหกสี่ สองสองหนึ่งค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันค่ะ หกกับสอง สองตัวเน้นหกสี่กับสองหนึ่ง สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ สองหกสี่ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ อ.สมใจเนาะ แคปหน้าจอไว้พิจารณากัน เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอค่ะ เราไปต่อ คลิปนี้เจ๊ตาจะวาง คิว อาร์ Code อยู่ค่ะ คันไผอยากเข้ากลุ่มนำเจ๊ตาแอดไปทางไลน์เนาะ เข้าฟรีค่ะ เจ๊ตาก็จะดึงเข้ากลุ่ม เจ๊ตาบ่ได้ลงโดนแล้วค่ะ บ่ได้อัน อันแอดไลน์โดนแล้ว ได้ลงให้เอฟซี ถ้าผู้เพิ่นอยากเข้ากลุ่มนำเจ๊ตา ไทยมักหวยค่ะ ลาวพัฒนาประวัติเพิ่น สามหนึ่งแปด บน เจ็ดสาม ล่างเนาะค่ะ เข้าไป จับมือกันมา สองตัวไม่เดิน สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว เข้าไปอยู่ เข้าไปอยู่ค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวยังไม่หลุดสามงวดเนาะค่ะ สามงวด สามตัวมา สองตัวมาหนึ่งตัว ไทยมักหวย ยังบ่หลุดค่ะ ยังบ่หลุด ไผจะตามต่อเตรียมแคปหน้าจอ วิ่งรูด อ่า อะไรก็เกิดขึ้นได้คือว่าล่ะค่ะ เนาะ เป็นเพียงแนวทาง อะไรก็เกิดขึ้นได้ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง คือว่า พิจารณาเอา หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ไทยมักหวยค่ะนี่ ไทยมักหวย อ่ะ ไปต่อกันค่ะ ไปต่อ ให้เบิ่งอันเก่าอันใหม่เปรียบเทียบใส่กันแล้วก็ไปต่อเนาะค่ะ วันที่สิบสาม ไทยมักหวยค่ะ ลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มา เก้ากับสองค่ะ เก้ากับสอง สองโตค่ะ สี่หาง เก้าสอง เก้าสาม สองหก สองเจ็ดค่ะ เบิ้ลก็จะมี เก้าเก้า สองสอง สามตัวค่ะ สามตัวสามหาง สองเก้าสาม เก้าสองเจ็ด เก้าเก้าสามค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับไทยมักหวยเนาะค่ะ มื้อใหม่วันใหม่เป็นวันจันทร์เนาะค่ะ เป็นวันจันทร์ ลาวพัฒนา แคปหน้าจอค่ะ ไทยมักหวยถ้าเฮาชอบเฮาก็จัด ขัดก็ผ่านไปเนาะค่ะ ผัดขัดก็ผ่าน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ มาไปต่อค่ะ ไปต่อ รับสายด่วนของเพิ่นก็สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ จับคู่ไม่เดินเนาะค่ะ มาหนึ่งแปดเป็นเจ็ดหนึ่ง สองตัวมาหนึ่งตัว วันที่แปดหลุด ชัดเจน หลุดคือหลุด หลุดแล้วหลุดเลยเนาะค่ะ รับสายด่วนเพิ่นก็เพิ่งให้มาวางเนาะค่ะ เพิ่งมา ยังบ่หลายงวดปานใด สองสามงวด กราบขอบบุญขอบคุณรับสายด่วนเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ เพิ่นเฮ็ดมาน้อยๆ ต่อ เน้นๆ เจาะๆ ถืกใจผู้มักน้อยเนาะค่ะ รับสายด่วน ถืกใจผู้มักน้อย สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะพี่น้อง สูตรใครก็สูตรมันตัว สูตรไผสูตรมัน วิ่งรูดค่ะ จับตามอง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน จับตามอง สองคู่สองหาง น้อยๆ เนาะพี่น้อง น้อยๆ แข็งๆ จับตามอง เตรียมแคปหน้าจอไว้ วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด สู่หกกับสี่ อันนี้หกคักๆ เตรียมทว่าศูนย์บ่ หกกับสี่ค่ะ หกกับสี่ สองตัวค่ะ สองตัว สองตัวสองหาง สี่สองกับหกสามค่ะ สี่สองกับหกสาม สามตัวนี้เพิ่นให้มาสองหางค่ะ หกสี่สอง สี่หกสาม น้อยๆ แข็งๆ ค่ะพี่น้อง น้อยๆ น้อยๆ แข็งๆ เนาะ น้อยหาง เอฟซี บางคนเพิ่นก็มักเนาะค่ะ น้อยๆ เอาน้อยๆ มาเลย เข้าก็เข้า หลุดก็คือหลุดว่าติ <laughs> เอา มันก็มักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ชอบไม่เหมือนกัน เพิ่นก็มีหลาย เพิ่นก็มัก เพิ่นก็เลือกเอาเนาะค่ะ มีน้อยแคนๆ เน้นๆ เจาะๆ ไป ที่เฮามักเฮาชอบแล้วเนาะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน คือว่านั่นล่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีเนาะค่ะ โชคดีกับลาวพัฒนา โชคดีกับลาวพัฒนา ให้มีความสุข สุขภาพร่างกายให้แข็งแรงทุกคนค่ะ ร่างกายให้แข็งแรงทุกคน เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ